ครับสวัสดีครับวันนี้มาดูเรื่องการมุงหลังคาเมทัลชีทนะครับแต่ว่าเป็นลอนสเปนนะครับคือปกติแล้วเราจะมุงแต่ลอนตรงนะครับผมลอนสเปนก็มีไม่กี่หลังนะครับที่มุงมาแต่ทีนี้เรามาเจอปัญหาแล้ว รู้ปัญหาแล้วว่าทำไมเวลามุงบางทีมันก็ไม่สนิทกันนะครับแต่บ้านผมจะมีตัวหนาแค่สามสิบนะครับผมเจ้าของบ้านเลยเลือกเอาตัวสามสิบนะครับหนาสามสิบ สามสิบห้าไม่มีแปรติดไปแล้วนะครับระยะห่างของแปรอยู่ห้าสิบเซนนะครับไม่เกินนี้ พอดีหลังนี้ยังติดเชิงชายยังไม่เสร็จเลยนะครับพอดีรีบมุงก่อนเพราะว่าฝนมันตกทุกวันเหลือเกินนะครับเลยมุงก่อนนะครับวันนี้ เนี่ยครับแผ่นตัวนี้เป็นแผ่นแบบ สี two-tone นะครับเป็นลอนสเปนนะครับตัวนี้ความยาวอยู่ที่ห้าเมตรห้าสิบทีนี้วิธีขึ้นแผ่นก็จะใช้เหล็กรองนะครับคือเราเอาเหล็กโครงโครงหลังคาแล้วก็มารองก่อนเหล็กอย่ามีปุ่มเชื่อมปุ่มอะไรนะครับเพราะเดี๋ยวแผ่นจะถลอกนะครับเอาเหล็กที่มีเรียบๆนะครับผมรองสามเส้นนะครับแผ่นมันจะมีความกว้างทั้งหมดเนี่ยแปดสิบเซนนะครับผม เราก็จะรองสามเส้นเลยเวลาเราเอาขึ้นเราใช้วิธีค่อยๆดันขึ้นหรือท่านใดมีวิธีดีกว่าก็แนะนำนะครับผมเนี่ยเราจะรองท้องอย่างนี้เลยนะครับเหล็ก คือบางท่านก็อาจจะมีวิธีอื่นนะครับที่ขึ้นแต่ถ้าพื้นที่แล้วแต่พื้นที่บังคับนะครับผมพื้นที่บังคับบางทีแคบๆก็ต้องมีวิธีขึ้นแบบอื่นนะครับผมของเราพอดีพื้นที่กว้างเราก็ขึ้นแบบนี้ดีกว่าแล้วคนก็ไม่ได้ใช้เยอะนะครับผม ก็อยู่ข้างล่างสองคน ข้างบนก็สองคนนะครับคือ ถ้าเกิดคนหลายๆคนก็จะช่วยต่อกันบนร้านก็ได้นะครับแต่แบบนี้ดีกว่านะครับผมคือลากขึ้นแผ่นจะไม่หักเพราะว่าแผ่นมีความหนาแค่สามสิบนะครับผมถ้าหนาสี่สิบหรือหนาสามสิบห้านี่ก็จะโอเคนะครับแต่ว่าเขาไม่มีขาย นี่ครับตัวนี้ก็คือราคาเนี่ยถ้าปกติถ้าเป็นสีธรรมดานะครับไม่ใช่ two-tone เม็ดหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับหนาสามสิบวันนี้นะครับที่อุดรธานีนะครับ แต่ถ้าเป็น ตัว two-tone ตัวนี้เม็ดหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับต่อเมตรนะครับความยาวต่อเมตรก็คือ ความกว้างนี่เท่ากันกับลอนตรงนะครับเวลาเราเกยกันก็จะได้อยู่ที่เจ็ดสิบหกเซนเหมือนกันนะครับผม ทีนี้วิธีมุงนะครับเรามุงจากซ้ายไปขวาดีกว่าคือตัวนี้ผมหันหน้าเข้าไปเนี่ยมันมุงจากขวามาซ้ายไม่ work นะครับลอนจะไม่ค่อยสนิทกันนะครับคืออันนี้อันนี้วิธีของเรานะ แต่ว่าท่านอื่นไม่รู้นะครับมีวิธีไหนเรา อันนี้เราลองแล้วนะครับก็คือลองจากขวามาซ้ายไม่ work คือถ้าเป็นแผ่นลอนตรงเราจะเอาอย่างนี้แต่ว่าตัวนี้ ใช้วิธีจากซ้ายไปขวาดีกว่านะครับผมเลยลองเปลี่ยนดูนะครับตอนหลังเนี่ยเอาจากซ้ายไปขวานะครับเราหันหน้าเข้าไปอย่างนี้นะครับ มุงจากซ้ายมาขวาลอนสนิทกันดีกว่านะครับคือเวลาเรามองจากข้างล่างนะครับเดี๋ยวตอนท้ายๆผมจะมีภาพให้ดูเรื่องลอนนะครับคือถ้า ถ้าเรามุงจาก จากขวามือนะหันหน้าเข้าไปในบ้านเนี่ยมุงจากขวามาซ้ายลอนตัวมันไม่ค่อยสนิทกันนะครับผมหรือมันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นะครับผมหรือท่านใดเจอปัญหานี้ก็บอกกันแล้วกันนะครับผมแต่ว่าพอเรามุงจากซ้ายมาขวาหันหน้าเข้าไปหาตัวบ้านนะครับ เออลอนก็สนิทกว่ากันนะครับผม นะครับก็ลองลองดูแล้วกันนะครับคือมันไม่มีปีกเหมือนตัวลอนตรงนะครับตัวลอนสเปนตัวลอนตรงมันจะมีปีกออกมาข้างละประมาณหนึ่งเซนตัวนั้นเราไว้ทับตัวนั้นมันจะมีบอกอยู่แล้วซ้ายขวาใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ ซ้ายขวานี่เหมือนกันเลยนะครับหรือท่านใดมีวิธีสังเกตแบบไหนก็มาบอกกันนะครับเผื่อเป็นประโยชน์และแนวทางสำหรับนายช่างมือใหม่นะครับตัวนี้เป็นสี two-tone นะครับเป็นส้ม two-tone ลักษณะนี้ ก็ค่อนข้างจะแพงนะครับทูโทนแต่ว่าเจ้าของงานก็เลือกเองนะครับก็ชอบแบบนี้ หลังคาตัวนี้จะมีความเอียงประมาณสามสิบกว่าองศาอยู่นะครับผมตัวนี้ ก็ค่อนข้างจะชันนะครับเวลาใส่ครอบบนก็จะมีปัญหานิดนึงเพราะว่าแผ่นตัวเนี้ย เวลาขึ้นไปเหยียบ มันจะไม่เหมือนลอนตรงนะมันจะบุบง่ายนะผมก็ต้องระวังเอานะครับผม ก็คือแล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่เจ้าของงานชอบนะครับแบบไหนก็ได้นะครับ แต่แบบนี้ก็สวยไปอีกแบบคือลอนสเปนก็คล้ายๆหลังคาซีแพคโมเนียนะครับเพียงแต่ว่าเป็นเมทัลชีทนะครับ เนี่ยครับด้านล่างนะครับตอนแรกที่มุงจากขวาไปซ้ายจะไม่ค่อยสนิทกันนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยแต่ทีนี้เราเปลี่ยนนะครับเอาจากซ้ายไปขวาลอนจะเรียบอย่างนี้เลยนะครับผมนะครับเผื่อเป็นประโยชน์เป็นแนวทางเล็กน้อยนะครับสำหรับนายช่างมือใหม่ ก็วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ